ตอนนี้เรากำลังรอที่จะ ขึ้นเรือ รอที่จะลงเรือขึ้นเรือลงเรือไม่รู้จำไม่ได้ นะได้สติ๊กเกอร์มาแล้วนะครับติดมาละRoyal Galaxy Cruise นะครับ อันนี้ เป็นอีกลำหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าพระยา Cruise หรือเจ้าพระยา Princess นะครับ คนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก ของเขาอันนี้จะเป็นทุ่มครึ่งนะครับ ของเราจองนี้ออก2 ทุ่มนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับน่าจะให้ลำนี้ออกก่อนนะครับ คนเยอะจริงๆคนอลังการงานสร้างนะครับ ใครสนใจอยากจะลงเรือนะครับก็ดูในเน็ตนะครับ คือ เจ้าพระยาครูซหรือว่าดินเนอร์สุดหรูของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เพียบเลยนะครับ สามารถที่จะจองนะครับ เราสามารถที่จะลงเรือที่ เอเชียทิก แล้วก็ไอคอนสยามนะครับ อีกที่หนึ่งรอยัลซิตี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมนะครับ ที่ popular นะครับที่คนนิยมก็คือทางด้าน เอเชียทิกกับไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับเพราะว่า ให้ลำนี้นะครับน่าจะเป็นเจ้าพระยา Princess นะครับกำลังจะออกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับรอบ บนเรือว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ2 ทุ่มนะครับ ของเราจองผ่านทัวร์นะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ผู้ใหญ่ 1,200 นะครับ หิวข้าวแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะถึง2 ทุ่ม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเขาเรียกละเดี๋ยวเราลงเรือก่อน